สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไงตาเอ้ยกูจรก
หน้าวันนี้
ร้านน้ำโชดลูกบอง ลูกบองไอ้
ตัวนั้น
ส่วนวัดหนาไงเชื่อ
ตัวของโยม ตัวของเทว อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง
กินไหม เออ อ่ะอาปาก อาปาก เร็วอาปาก
ยามเช้านี้เมื่อเช้าท้องฟ้า เห็นมีเมฆมามืดเลยเหมือนทีท่าว่าจะมีพายุฝนมา แต่พอสายขึ้นมาเมฆก็ จางละลายหายไปแล้วนะฮะเมฆจางคลายหายไปแล้ว โอ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กมันชอบวิ่งจูด ไปไวนะฮะ เช้านี้พี่น้องอย่าลืมนะครับ มารับ ฟังรับชมคลิป ได้ดูได้เห็นอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนล สะสมบุญกุศลไปด้วยกันวันละเล็กวันละน้อยไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กพาเที่ยวคลอง ตัวเล็กพาเที่ยวคลองแล้ว เรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ